กำให้แน่นแล้วก็จะมาเอาผ้ากำอีกครั้งหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะไม่เอาผ้ามาถูแบบนี้ถ้าถูแบบนี้เส้นเลือด ดำมันจะแตก เราจะไม่ถูคือเราจะกำ ในลักษณะของการกำทุกอย่าง กำแล้วมันจะสบายค่ะ กำนี้แป้งออกให้หมด กำถ้ายังเห็นมีแป้งอยู่เราก็กำ เสร็จแล้วก็ห่อทิ้งไว้เหมือนเดิม ห่อชายเล็กชายน้อยเหมือนเดิม เราห่อไว้เหมือนเดิม พอห่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดผ้าเหมือนเดิมแล้วเราก็มานวดอีกขาหนึ่งเหมือนกัน มานวดอีกขาหนึ่งเหมือนกัน พอนวดขาหนึ่งเสร็จ เหมือนกันทั้งสองขาแล้ว เสร็จทั้งสองขาแล้วเราก็จะมายืดนะคะ เสร็จสองขาอันนี้คือเราจะใช้เวลาขาละสามสิบนาที ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนแถมลูกค้าไม่ใช่พอถึงชั่วโมงปุ๊บโยนขาลูกค้าทิ้งไม่ใช่ เราก็จะมายืดเท้าตรงนี้ก็คือเป็นการ จูงใจลูกค้าให้ลูกค้า อยากนวดต่อ แล้วก็ดัน เสร็จกด แล้วก็จับขาลูกค้าลุกขึ้นยืน ยืน วางเฉลียง ยืนให้ตัวเองถนัดก้มกำ อันนี้เป็นการบริการหลังการนวด เราจะต้องมีการบริการหลังการนวดด้วย รอยเท้าเล็บตี นิ้วมือ สับ เสร็จเรียบร้อย มือมากำมัดข้าวต้มกับลูกค้าแล้วก็บอกให้ลูกค้ายกตัวยกตัวขึ้นดึงตัวเองไปเยอะๆดึงตัวเองไปเลยลูกค้าดึง แอนเยอะๆสักสามครั้ง